พามาชมปลาหางนกยูงสีทองของเราสองตัวนี่แหวกว่ายไปมานะคะ นี่ก็จะมาให้อาหารตอนเช้าเขาเนาะให้วันละมื้อค่ะเพื่อนๆดูดูดูว่ายไปมาว่ายไปมานะคะ ก็จะอยู่ในบ่อที่เราทำใหม่เนี่ยนะคะ นี่ ดูดูดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่สีทองนะคะ มาเป็นคู่ค่ะเขาอยู่กันเป็นคู่นะคะ ดูว่าอีกหน่อยจะมีลูกมีหลานหรือเปล่าเนาะถ้ามีลูกมีหลานก็จะสีทองเต็มบ่อเลยนะคะ มีบัวด้วยนะคะ บัวเขาเรียกบัวอะไรนะคะเพื่อนๆนี่เขาลอยขึ้นมาแล้วซื้อเป็นเมล็ด ซื้อเป็นเมล็ดเห็นที่เป็นเส้นยาวๆเนี่ยค่ะบัว เดี๋ยวเราดูว่าจะมีดอกหรือเปล่านะคะ ซื้อมาสิบเมล็ดนะคะ พอเราหย่อนลงไปในน้ำแล้วก็จะก็จะแตกเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่ลอยขึ้นมาแล้วนะคะนี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยเมล็ดมัน ดูใบบัวเนี่ยค่ะ อันนี้ลอยขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็อีกนู่นค่ะ อ่าพามาชมปลาหางนกยูงจ้ะ อ่ามาให้อาหารเขาสักนิดนึงนะคะ ให้นิดเดียวนะคะ เนี่ย มันเป็นอาหารแบบเม็ดจมนะคะ ต้องให้ตอนที่เขาอยู่เงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าปลาไม่อยู่ ถ้าให้ตอนปลาไม่อยู่ก็จมลงไปนะคะ ต้องให้ตอนนี้เนาะ นี่ค่ะ ให้แค่นิดหน่อยพอ เขาก็จะมากิน เขารู้เวลาค่ะ นี่ พามาชมปลาหางนกยูงจากคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ